หรือไรแต่ปางไหนนั้น
สุขเพียงชั่ววัน
วันนี้แล้ว ที่วิถีชีวิตของลูกจะต้องเปลี่ยนไป พ่อขอขอบใจสำหรับทุกสิ่งที่ลูกทำมา ขอให้ชั่วชีวิตภายหน้าของลูกจงมีแต่ความสุข
อย่าอ้าง แม่ขอให้ลูกมีความสุขนะลูกนะ ลูกนะแต่งงานแล้ว เป็นสมบัติของเขาแล้ว อย่าหยิ่งอย่าทะนง อย่าถือดีอีกต่อไปนะลูกนะ
ผมช่วย
ฉันแกะเองได้ค่ะ
ไว้ใจผมเถอะ ดูค่อยเป็นตัวคุณหน่อย ทีแรกเห็น คุณเหมือนตุ๊กตามากกว่าตัวเอง วันนี้ทั้งวัน คุณไม่ยอมพูดสักคำเลยนอกจากประโยคเมื่อกี้ คืนนี้ผมคงกลับไปนอนที่อู่ไม่ได้ คงต้องอาศัยนอนที่นี่ คุณจะเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนไหม ผมจะได้ออกไปข้างนอก ถ้าเกิดว่าผมเข้ามาช้า คุณจะนอนก่อนก็ได้นะ ถ้าอยากจะให้ผมนอนตรงไหน ก็เอาหมอนวางไว้ตรงนั้นก็แล้วกัน
อ้าว พอดอกมะลิออกมาทำไมโบราณโบราณก็ถือรู้ไหมลูก
ไม่ได้ไม่ได้ออกมาได้ยังไงเนี่ย นี่ยายอังได้ยังไงนะเป็นคนไทยแท้ๆไม่รู้ธรรมเนียมโบราณเลยให้เจ้าบ่าวออกมาจากห้องคืนส่งตัวได้ยังไงกลับเข้าไปมาเร็ว
ไปเข้าไป
บอกกับพอดอกมะลิไปแล้วไป
เนี่ย
คือ ขอโทษด้วย พวกเขาผลักผมเข้ามา ให้ผมช่วยอะไรไหม
ไม่ต้อง
เมื่อกี้คุณเพิ่งถูกสอนให้ไม่หยิ่ง ไม่อวดดีต่อไปแล้วไม่ใช่เหรอ คุณเป็นสมบัติของผมแล้ว เราน่าจะปรองดองกันนะ
ฉัน
เชื่อผมสิ ผมสัญญาว่าจะช่วย เท่านั้นจริงๆ วันนี้ใครๆก็ชมว่าคุณสวยมาก ผมก็เชื่ออย่างนั้น คุณสวยมาก จนผมอยากจะอวดคุณ ให้คนทั่วเมืองญี่ปุ่นรู้เลยแล้วว่า ผมได้แต่งงานกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศนี้แล้ว
พอแล้ว ฉันทำเองได้ มองอะไรอ่ะ คุณจะนอนที่ไหนเนี่ย
คุณจะให้ผมนอนตรงไหนล่ะ
คุณนอนตรงนู้นก็แล้วกัน ส่วนฉันก็ จะนอนตรงนี้ นอนทั้งชุดนี่แหละ คุณห้ามหันมาเลยนะ ใครหันมาก่อน ถือว่าผิดสัญญา
อธิษฐานที่
ใจ
หากเกิดชาติ
ผมรู้ดีว่าอังสุมาลินเธอไม่มีทางเลือกมากนัก เท่าที่เห็นก็รู้ว่ามันเป็นความต้องการจัดฉากของพวกญี่ปุ่น
เขาเป็นใคร
ถ้าคุณหมายถึงเจ้าบ่าว เขาเป็นหลานแม่ทัพ แต่เขาเป็นคนดี
คนดี คุณกำลังจะบอกว่าศัตรูเป็นคนดีงั้นเหรอ
ศัตรูไม่ได้แปลว่าคนเลว แค่คนที่มีความเห็นไม่ตรงกันเท่านั้นเอง แต่สำหรับผู้ชายคนนี้ ที่ผมได้สัมผัสผมยืนยันกับคุณได้เลยว่า เขาเป็นลูกผู้ชายมากคนหนึ่ง
ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายอะไรจะขืนใจแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้รักตัว
ผมเข้าใจ ว่าเขาเองคงไม่มีทางเลือกมากนักเหมือนกัน ทั้งคู่เหมือนถูกผลัก ให้เข้าสู่มุมที่จำเป็น
นี่คุณอยู่ข้างไหนกันแน่ ถึงเข้าข้างเขาเหลือเกิน เสรีไทยนะเป็นคนทำให้คุณมายืนพูดอยู่ตรงนี้ได้
ถ้าไม่ใช่เขา เกิดเป็นคนอื่น ผมคงตายไปยังทรมานที่แผ่นดินไทยไปแล้ว
แล้วเขาจะเป็นคนดีมาจากที่ไหน